มาดูรายงานพิเศษวันนี้ครับ มาดูผลงานของแมดิสัน เจตคิสแคสตีนนะครับในการติดทีมชาติไทยฟุตบอลหญิงนะครับจบรองแชมป์ในฟุตบอลรายการพิเศษจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานเลยครับ
ฟุตบอลหญิงทัวร์นาเมนต์พิเศษที่ประเทศออสเตรเลียในรายการ Four Nations Tournament สองพันยี่สิบห้า ทัพชบาแก้วตัดสินใจส่งทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีหญิงเข้าร่วม เพื่อต้องการพัฒนานักเตะดาวรุ่งไทย ได้มีเวทีรับแข้ง เพื่อไว้เตรียมความพร้อมไว้สู้ศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบคัดเลือก และเป็นกำลังเสริมของทีมชุดใหญ่ตามโครงการ Road to Brazil สองพันยี่สิบเจ็ด พาทีมชาติไทยไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศบราซิล สำหรับผลงานของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ภายใต้การคุมทีมของโค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัยสะทองเวียน ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจบอันดับที่สองของทัวร์นาเมนต์ จากผลงานไล่ถล่มหมู่เกาะโซโลมอนและวานูอาตูชุดใหญ่ ทีมละ แปด ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่นัดสุดท้ายจะแพ้ให้กับออสเตรเลีย ยู ยี่สิบ ไป สอง ประตูต่อห้า ซึ่ง สาม เกมยิงไปทั้งหมด สิบแปด ประตู เสียไป ห้า ประตู ในทัวร์นาเมนต์นี้มีนักเตะสาวดาวรุ่งที่ผลงานน่าจับตามองหลายคน หนึ่งในนั้นคือ เม แมดิสัน เจตแคททีน วันเดอร์คิดสาวลูกครึ่งไทยอเมริกันวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ที่ติดทีมชุดนี้มาด้วยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำไปทั้งหมด สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์ ยิ่งผลงานในนัดสุดท้ายที่พบกับออสเตรเลีย เม แมดิสัน เจตแคสทีน ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นนักเตะไทยที่เล่นได้ดีที่สุดในนัดนี้ กระชากแนวรับเจ้าภาพขาดกระเจิง ทำสองประตูช่วยสาวไทยไล่ตีเสมอ สอง ประตูต่อสอง ก่อนจะแผ่วปลายแพ้ไปในที่สุด สอง ประตูต่อห้า สำหรับเม แมดิสัน เจตแคสทีน ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสร นอร์ทแคโรไลนาฟิวชั่น ของประเทศสหรัฐอเมริกา ติดทีมชาติไทยใช้เวลาไม่ถึง สอง ปี สร้างผลงานได้ประทับใจแฟนบอลไทยได้เป็นอย่างมาก จากผลงานช่วยทีมชบาแก้วชุด ยู สิบเจ็ด ผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย และล่าสุดช่วยทีมชาติไทยจบอันดับที่สอง ในรายการ Four Nations Tournament สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศออสเตรเลีย และที่สำคัญด้วยความเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน ยังมีหน้าตาที่น่ารักกลายเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศไปแล้ว และเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองว่าอาจจะมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ในอนาคต ทีมข่าวกีฬารายงาน